อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ <laughs> ดูไว้ พุทรานะรู้ แต่อันนี้ไม่รู้ครับ
กัมพูชากะลัน
ฮะ
กะลัน
ไม่รู้จัก
อร่อย
นี่ฮะ แม่ค้าเขาบอกอร่อยอ่ะ <laughs> ผมจะลองกินดู อ๋อ ผมรู้แล้วครับ บักเข่ง บักเข่ง แต่ว่าขยันแกะแท้ เข่งครับ คือบักเข่งบ้านเราอะ แต่เขาแกะให้เรียบร้อยอะ <laughs> กว่าจะแกะได้แต่ละกระป๋อง โอ้ย นะ เป็นตลาดทางไทย ก็เหมือนบ้านเราแหละครับ คนเยอะ คนมาหาของกิน ของซื้อ ของจ่าย ของขาย เดี๋ยวผมจะพาเข้าเดินในโซนตลาด ทางนี้เขายังกินขนมปังติดนิยมมากับตอนฝรั่งเขามาครองมา เดี๋ยวผมจะเข้าเดินดูในตลาดจริงๆ เลยนะครับ อันนี้โดมที่เห็นนี่น่าจะเป็นตลาดนะ แต่ที่ออกมาข้างนอกเป็นส่วนต่อขยาย เนี่ยก็เต็ม อันนี้เป็นรถมอไซค์รับจ้างบ้านเขาไม่มีเสื้อวิน ก็เรียกลูกค้าเอาอย่างนั้นหรือยังไง ที่เดินเยอะๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าในตลาด เป็นตลาดน่าจะเป็นขายส่งขายเครื่องอุปโภคบริโภคของเขาด้วยนะ เดี๋ยวตามเข้าไปดู